โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งคันนะครับผม อ่า วันนี้เป็นคิวของเจ้า TRACER เก้าร้อย จี ที นะครับ YAMAHA TRACER เก้าร้อย จี ที ที่เรียกว่าเป็น อ่ารถ Touring อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจเลยทีเดียวจากค่าย Yamaha อ่า วันนี้ลูกค้าเลือกจาก นะครับ ตัวปี๊บอลูมิเนียมเอาไว้ใช้งานนะครับ โดยโจทย์วันนี้ก็คือว่าขอขนาดปี๊บที่ไม่ขวาง อ่า ปี๊บข้างแล้วก็ rack ข้างที่เขามีมาอยู่แล้วนะครับผม นั่นหมายความว่าเวลาเปิดปี๊บข้างเนี่ยจะได้เปิดได้สบายๆแล้วก็สะดวกนะครับ เราจึงแนะนำนี่เลยนะครับ เป็น Panther ขนาดความจุ สี่สิบห้า ลิตรนะครับ ขนาดความจุ สี่สิบห้า ลิตร ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ รหัสของเขาก็คือ เอช เอ็กซ์ นะครับ เอช เอ็กซ์ นะครับ อ่า เอช เอ็กซ์ เนี่ย ตัวใหม่ล่าสุดก็คือเขาทำมือจับมาใหม่ ดีไซน์สวยงามขึ้นกว่าเดิม ดูพรีเมียมขึ้นกว่าเดิมนะเพื่อนนะ แล้วก็ในส่วนของตัวมน ตัวมุมเนี่ยนะครับ มันจะโค้งมนนะครับ ดีไซน์ใหม่ อ่า ก็ดู ดู อ่า ดูแปลกตาขึ้นนั่นเองนะครับผม ส่วนความแข็งแรงก็ยังเหมือนเดิม วิธีการใช้งานก็เหมือนเดิมนะครับ แต่เรามาดูกันอีกทีนึงนะ ไขกุญแจ อันนี้ปุ่มล็อก safety จะอยู่บริเวณนี้ นี่ครับ อ่า ปุ่มล็อก safety นะ นะครับ ไขกุญแจครับ โดยใช้กุญแจดอกเดียวกันเนี่ย กุญแจเขาจะให้มาสองดอกนะเพื่อนนะ กุญแจเนี่ยสามารถที่จะไขได้ทั้งตัวฝาแล้วก็การถอดตัวปี๊บออกจากตัวรถนะครับ อ่า ไขกุญแจแล้วนะครับ เป็นแนวนอนนะครับ กดสลักนะครับ แล้วก็ดึงสลักออกจากตัวเกี่ยวตัวนี้นะครับ เปิดฝาขึ้นมาครับ นี่ฮะ อ่า ก็เป็นมาตรฐานไปเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวปี๊บอลูมิเนียม Panther ที่จะต้องมีตัว อ่า inner ภายในนะครับ ตัว inner ภายในนี่สามารถถอดออกมาซักทำความสะอาดได้ ออกจากตัวปี๊บมานะครับ แล้วก็มีพื้นที่ให้ใส่ของกระจุกกระจิกนะครับ แน่นอนสายรัดกันกระแทก แล้วก็ inner ที่ตัวปี๊บ นี่ครับ ความจุ สี่สิบห้า ลิตรเนี่ยใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบ นะครับ หนึ่งใบแบบมีแก๊ป เราเคยทำคลิปกันไปละ อ่า โอเค ปุ๊บ อ่า ทีนี้เรามาดูนิดนึงว่าถ้าเมื่อถอดออกจากตัวรถ นะครับ ยากไหมแล้วถอดอย่างไรนะ เจ้าของรถต้องช่วยพี่แล้วล่ะ <laughs> อ่าถือกล้องให้หน่อย อ่า มาร้านนี้ต้องช่วยทำมาหากิน โอเค ปลดล็อกเรียบร้อย นี่ครับ ปั๊บ นี่ฮะ ปลดล็อกนะ เอาใหม่ ทีหนึ่ง กดสลักตรงนี้ครับ จะมี safety สลัก safety ตรงนี้นะ กดสลักครับ ปลดล็อก ปั๊บ เก็บสลักครับ แล้วก็ค่อยๆดึงตัวปี๊บถอยหลัง นี่ฮะ อ่า นะครับ เป็นลักษณะคือเป็น slide lock นั่นเองนะครับ จะสังเกตว่าเดือยตัวเมียจะอยู่ที่ตัวถาด เดือยตัวผู้จะอยู่ อ่า เดือยตัวเมียจะอยู่ที่ตัวปี๊บ นะครับ เดือยตัวผู้แบบนี้จะอยู่ที่ตัวถาดนะครับ ถาดตัวนี้นะครับ ก็ออกแนว Universal สามารถยึดได้กับตัว rack หลายยี่ห้อหลายรุ่นเลยทีเดียว นี่นะครับ ยึด สี่ จุดแข็งแรงแข็งแรงเลย เวลาใส่นะครับ ให้ตัวสลักเดือยสลักทั้งสี่เนี่ยมันเข้ากันทั้งสี่ด้านทั้งสี่ตัวหมุดนะครับแล้วก็เมื่อเข้าแล้วเล็งเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนนะ อ่าแล้วก็ตบตัวปี๊บไปข้างหน้านิดหน่อย นะครับเมื่อได้ระยะของมันนะครับเราก็เอาตัวสลักล็อกเนี่ยมาเกี่ยวกับตัวตะขอ ชุดล็อก แล้วก็ผลักกลับ สำคัญอย่างที่เราเคยย้ำแล้วพยายามย้ำกันทุกคลิปก็คือว่าชุดตัวปี๊บล็อกชุดตัวล็อกเนี่ยนะครับต้องล็อกอยู่ตลอดเวลานั้นเพื่อนนะการการดีดตัว นะครับนี่ฮะเรียบร้อย โอเคสนนราคานะครับตัวปี๊บพร้อมถาด นะครับใส่ได้กับ rack ทุกยี่ห้อ rack ทุกรุ่นนะครับราคาทั้งหมดเท่าไหร่เดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าเรานะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมนะครับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ